โอ้ยกูเรียกว่าคนป่วยย่อผ้าขาว
อืมมีแต่บรรดาคนป่วย นี่ก็ป่วยคัก
อยากดิเอาให้อยากดิอยากกินของน้องน้ำเด้ให้ลุงกินด้วยเด้อฮะ
แกงหน่อไม้ก็ลอยมาเราสิผัดข้าวกลายเป็นเจียวไข่
ไม่
เอ้า
แกงงามแกงงามเลยซื้อ
ไม่ผูก
เอาให้แม่นายผูกให้นะนะ
เจ้าไข่ละมาไว้ไว้
บอกว่าจีจะไล่เด้อ
โอ้มันเก่งได้
มื้อเช้านี่นะเลือดดังออกจะสวยแล้ว
โอ้สไลเดอร์เอาเมื่อกลางถ่ายนางเด้อ
โอ้โหลดใครนะ
มันมันผูกแขนแล้วมันสิเมื่อกี้
เดแคนมาให้แม่นายผูก เอา
บายก็บ่ให้บายบ่ให้งมบ่ให้บายบ่ให้ใกล้
ให้พอมันปลูก
เออใกล้กับตีนทำเออเอาเนี้ยก็มาป้าเขาเออเอาก็มา
กินจะค่ำอยู่เลยคนแห้งไม่กินยา
เฮ้ยมึงเมื่อที่ใด
ยายาก็บ่แม่นเบิดละบ่นั่นแหละ
ตายมึงจะเมื่อหรือบ่เมื่อ
อืมมีแต่ผู้สิตายเบิดเฮือน
ปีเตอร์
บ่ได้ตีมันใหญ่นะ
มันใหญ่กว่าเกี่ยว
อ่า
ออกคนคอยไปนะ
กูเห็นจองมาหาน่ะนะอืมบ่วง
กินหม่ำไหมคะ
โอ้ย
จักพระเจ้าหั่นไข่กินน่ะ
เอา
กินข้าวหมูกินข้าวสวย
นี่แต่ไม่ก็ไม่
กินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงกันเด้อคือแรงเติบนี่นี่
สภาพ
แม่กินข้าวกับไข่
อ้าวเขามาเขามานั่งที่ลูกนั่งดีๆโอ้เขามานั่งดีๆลูก
มันแม่เพียว่ะ
กินข้าวแล้วป้าอาบน้ำนะ
เออนั่งนั่นแหละอ๋อ
น้ำมาพี่
เอากินกินตัวไหน
น้องมิ่งกันนะ
อ่าน้องน้ำล่ะ เรียกน้องน้ำด้วย
น้องน้ำ
ห้องป้าห้องลุงห้องแม่ใหญ่นะแม่น่ะ
เขาแรงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ยายคือบ่ข่าวไปกินน้ำขาวแกงปลานะ
มาเลยฝรั่งพี่ใหญ่เร่งบุกินดิ
นี่คือใครเป็นบอกว่า
ปวดหัวเด้อ
แจ๊ะ
ว่านี่กินวาย
ก็อย่างน้ำนี่มันยังอ่อนมันจะคิดมา
กินอีกเหรอ
นะคะปัญญา
กินไข่ครับ
มันจะกิน
ต้มปลาบ่เราขึ้นมา
โอ้บ่เอาขึ้นมาหา
นี่นาเบิ่งถ้าบริงิดมันก็เสียตัวในกกเล็บนี่มันทันได้ดีค่ะ
ตายจ้ะ
อื อืม
มันจะย่างล่าย่างแล้วก็กระถิ่น
เด้อเด้อ
เมื่อแล้วมัน
มันไม่โทรมาขับรถเล่น
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เอา
เขาอีเมแน่
ไปแบบครับไปตาย
มาที่เขาเนี่ยเราจะกินข้าวเหนียวเนาะ
กินกินข้าวเจ้านี่มันมันจะหมอนคอ
หมอนข้อคือยัง
กินคอเลย
หมอนคอคืออีหยัง
ลื่นคอไงเทน
ไอ้มันกระจิบเลย
เอาไอ้นั่นโอ้ย
โยโยโย
มีแล้วกระหง
เดี๋ยวเขาก็ไม่รู้เด้อ
เอาข้าวหุงนะ
อืม
เจ้าว่าคือกินแล้วครับ
มันอยากกินข้าวหุงเว้ย
โอ้ยลุงอยากกินน้ำพี่เทนเด้
บัดยามกินของบ่สนใจกับลุง
ห้องลุงกับป้าได้ไหม
โอ้ย
เทน
บ่ได้พ้นตู้กับแข็งลงไปบ่
อื
เอามันไปเรียกรถมาแรงอะไปนอนนะพ่อ
ม อืม
พอจะเก็บสะพายมันมาแรงอยู่
เออได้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 
เอาไปลูก
ไปนอนกับลุงเด้อครับ
แดดๆลงไป
เป็นยังไงนอนนอนก็นอน
ไปนอนกับลุงเด้อมันจังบ่ดื้อเขา
ก็ไปทำอาจารย์ก็ลงไปเจาะไป
อีตานี่ก็สิตายแล้วเนี่ยเขาก็น้องน้อยมาน้อย
โอ้ยเราปลาเขาปลาน้ำหลายมื้อแล้วนะ
ปานมันยามีว่ะ อันทามอีจานว่าไข้แล้วเราไข้เลยจะเอาไปอันอุบลอีกแล้วเราไข้
ใคร
บ่แล้วลูกหมูว่ะขั้นว่า
มันยังแท็กกับพ่อมัน
สวรรค์นั่นหน่อยคือเรา
ยอมแสบ
ขั้นว่าไข้สิมาอยู่ที่
เรื่องดื้อนะอันดับหนึ่งบอกบ่มีพัง
บ่คือ
ให้กิโลตีต้มน้ำละ
โอ้ย สภาพ
เขาหาหน่อไม้
นอนนะเมื่อคืนนี่นะเจ็บไปเบิดน้ำเส้นน้ำเอ็น มันจะไปใส่
เดี๋ยวจะไปวะ
มันจะไปใส่นะ
เขาไปลงเก็บไว้ก่อน
อีมินมันบ่ได้แนวใครไม่ได้แนวแม่มันเออ
เจาะไปซื้อนมบ่
น้องเบิร์ดจะบอก
เดี๋ยวเอามาใจให้กินกับน้ำใหม่
อืม
นายทุ่มพระไปทามหาของยาเสานายทอนคือบ่ได้อามาบ่อีนางบ่ได้เฮาบ่ได้อามาจะกิน
ทำให้ยังเกาะ
หน่อไม้
เทนกินข้าวแล้วไปอาบน้ำแล้วไปนอนกับลุงเด้อ
ต้ม
อันยัง
ยินไหม
ผักไหม้พ้น
เสียซา
กินข้าวแล้วไปนอนกับลุงเด้อไปกินข้าวก่อน
ไม่ทำผิดคนผิด
อืม
แก้สารผิด
อืม
ให้เขากินน้ำไหน
อืม
ของมีในทุ่มคนไปถามหามันเสียจะเป็นไปไหวในใจ
อืมก็เลยถามหาว่าเขาเอาไปอยู่บ่
ได้หยัง
ตามหาน้ำลูกน้ำลานมันเขาเอาไปพ้นแล้วจนเขาบ่มา
น้ำให้ลุงด้วยอันหนึ่ง
อื ม
บ่ได้อีทอนว่าเฮาไปพ้นให้ทิ้งจุดนะเฮากะพ้นอยู่เฮือนเจ้าเฮาจังได๋มา
อย่าไปกอดกันอย่าไปกอดกัน
เขา
อีพ่อเด้ โอ้ยอีพ่อเราบ่กินดอก
ไปพ้นน่ะมันบ่จัก
ได้กินตำลัง
ยาดีแล้วก็จะเอาไปเลย
อืม
จะต่อน้ำตาเคียวสิใครขอเคียวสิคอยลูกมิ้นก็
แล้วยาจะเจ้านะ
อาญาคือตาสิเมื่อไวแท้
นั่นนะ
ยายเป็นยังไงเจียวบองแซ่บอยู่บ่
เขาเขาเขาอันเขาปลากระสั่งเพิ่นกับพึ่งกินกินมัน
ว่ามือบ้านมื้อน่ะอีบ่วงตักไว้
กิน
ว่ามือบ้านมื้อน่ะอีบ่วงตักไว้
น้ำแดง
แซ่บแฮง
เออกูจะไปกินเลย
ปลาร้าบองเก้าช้อน เจสาเจสาเก้าช้อน
เขาตั้งให้แม่แขกซิมอยู่เขาลืม
อีหยัง
แล้วสิเบิ้ลแล้วนะ
แจว
ซองทมบักใหญ่
เสือเสือ
ลงไหม
จับดูจับปาก
ง่วงเลย
เครื่องเขาได้เลยเนาะ
หน่อยคอยนะเพื่องคือเก่าคอยกินคือเก่าแล้วคอยบ่ได้ขายได้คอย
กินเจออะไรต้องห้าม
คอยคนบ่มักขาย
หักเป็นแล้วไปเลยบ่
อืม
คอยบ่มักไข่อีหลีได้อคอยนะคอย
บ่ได้สิมาไข่เขาก็จะตายดูซื่อ
อืมบัดยามเขาอยากตายนะ
ๆไปไปว่าไปไปหมักมันไข่
ยามแล
กลัวบ้านกลัวเมือง
มันบ่มักอยากตายดอก
อยากตายแต่ยามนา
เออคันยามว่าสิเฮ็ดหน้าล่ะเนาะมันจะตายโลด
อืมแม่เฒ่าเพิ่นหูดี สันดานของลูกเขยนะ
บ่แนวหนึ่งก็
เบิดควมได้เลย
เขาก็สดนึกว่าผ้ากระเจ้ากับ
เออกินแหละ
จับใหม่หน่อยนะ
โอ้ยเจ้าก็เห็นมันหลุดเนาะเฮียงบ่
เจ้ามาวัดก็เป็นบ่เลย
วัดก็เป็น
อีดามันบ่กินบ่เขานะ
คือว่าเบิดปี
มื้อวานนี่นะไปพอดแย่งแย่งแน่นขางน้องนะสิมาได้ได้ซะ
มินนะ
อืมมันมื้อเช้านี่เพราะว่าเลือดแตกปากแตกดัง
เราร่างกายหลาย
แนมไปผัดพอนแหวะแหวะอยู่
เลือดงอแลนดีให้ปะ
ยำมาแต่พัฒนากับเพชร
เลือดมันออกลายเลยเด้อมื้อเช้านี่เต็มเบิด
มันปวดหัว
เนี่ยมันเจ็บมันกวน
กันมันน่ะธรรมศาสตร์เลือดออกมันก็ออกดูดูออกดูก็เห็นบ่
เทนเทนของลุงก็มี
โจ้นี่มันออก
สีอะไรของลุงก็เยอะ
ออกแต่ว่าเขาไปเก่งกว่า
น้ำพริกกะปิบ่ได้เฮ็ดมากินบ่เบิด
มันจะกะปียังก่อนดาวอ่ะเวียดนาม
แกนให้
กะปีเวียดนามภาษา
แม่ใหญ่สิผูกแขนให้แบบไหม
มามาพี่เลย
ให้แม่ใหญ่ผูกแขนให้ไหมลูกน้องมิน
มึงดูน้ำลูกแพ้เพลงลายนี่น่ะนี่
นี่นี่นี่
ให้แม่ใหญ่ผูกแขนให้ หลายๆอย่างนะแม่เอ้ยเมื่อคืนแห้งน้ำหมักมี่หั้นแหละหมักมี่มันหวานเกิน
เห็นบอกอีลาย
ลุงซื้อหมักมี่มาแล้วจังหวะบักไผบัดเอาให้กินกระดักกระดอก
ก็มีดำขึ้นนะจนมันสีอัน ตีบเบิดหูคอ
โอ้
อืม
จากอันอีนายแม่กรมันบอกเอายามีโถเขาจับยาเอามากิน
โอ้ของพี่เทนทำไมมันใหญ่จังวะ
จนในโล่ง
เอามาให้ลุงดูดิ
ว่ามันเป่ายาวมันเป่าสุด
โอ้ย แตกแล้ว
มึงดูหน้าแข้งมันน่ะ
อืม
ได้แผล แผลเป็นแผลผุพอง
บ่เซาจักเทื่อ
ว่า อีบ่ไอ้จังไดมื้อว่านี่น้ำเย็นบ่ให้เย็นเย็นไปตักน้ำให้ป้ากินแหน่
อืมก็อยากตายติบ่
โอ้ย
มื้อนี้ก็ซื้อออกมาใส่ช่องทงนั่นน่ะกระติกน่ะ
โอ้
พากันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ยบ่สบายกัน
เป็นบาทะเลกินน้ำเย็นมาทอด
เป็นหวัดเป็นไอ
กินเย็นบ่ถอย อัน
เนี่ยบ่เย็นเนี่ยใส่กินน้ำเย็น
หมาน้อยนี่แฮ่งก็คักคันเป็นแล้วเป็นหนักกว่าหมู่โลด
ขาเสื่อมมันกินเสื่อมมัน
บ่เลยกูบ่ได้กินพอข้ามเชื่อมัน
อันเมื่อเมื่อนั้น
ขอบใจพี่น้องซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้
มันอีนายอุ่นอีนายลาย
เทนเทนดูดิ
อพี่น้องเด้อเอา
เขาใหายทอนมันหัวหนึ่ง
เก็บไว้เพียงเท่านี้แหละ
ก็หัวน้อยเนี่ยหัวน้อย
มื้อนี้ให้ขัวปลาแดกแล้วมื้อนี้
เฮากาเฮาฮ้อนเฮาเมื่อยเฮากิน
แล้วบ่ได้หนึ่งจักเทื่อละมื้อลูกเอ้ยพาว่าสิรับประทานพาเขา
มาให้ลุงให้ลุงไว้ละมาลุงจีเป่าให้มา เอาคือเหตุอันนี้
เนาะ แกเอ้ยลงมาลอกมันให้แม่แม่ยาแม่เป็นยา
จ้าเราได้หยังคือว่าเน็กเขาเหมาในจะบอก
แล้วก็
หายชื่อเขาเหมามาใหายมือนะ
แคทลงมา ลอกหายมันก็มา
แนกแล้วข้าวเหมานะ
เน็กเอาเมื่อวัดนะ
อืม
มื้อนี้ให้ข้างแล้วเว้อ
แนกเบิดแล้ว
แม่นยังโลย
ขัวขัวปลาแดกแล้วก็จับมื้อนี้นะ
อ่าบักต้นกับอีอีลี่อีอันน่ะอีนี่
มันเป็นอะไรมันคือไอแท้
ชื่อเน็กหาย
โอ้ยจนจะตาย
ชื่อเน็กสามโล
ขัวปลาแดกจ้ำเฉยมื้อนี้
บ่ได้กินข้าวขาวมันนี่
ทำไม
เอาก็ใกล้แล้วนี่